ข้อมูลที่ถูกปล่อยออกมาล่าสุดนะครับจะเกี่ยวกับเนื้อเรื่องย่อแล้วก็กำหนดฉายนะครับแล้วก็จะเป็นข้อมูลตัวละครแล้วก็ข้อมูลของ mobile suit นะครับเราจะไปเริ่มที่ในเรื่องย่อก่อนนะฮะโดยเนื้อเรื่องนะครับจะเริ่มในปี AS 122 ยุคที่บริษัทมากมายเข้าสู่อวกาศและได้สร้างระบบเศรษฐกิจกว้างใหญ่ไพศาลเด็กสาวคนเดียวจากดาวพุธอันห่างไกลได้ย้ายมาโรงเรียนเทคโนโลยีแอสติคาเซียที่บริหารโดยเบเนริกกรุ๊ปผู้ครอบครองอุตสาหกรรม mobile suit เธอชื่อซูเลต้าเมอร์คิวรีโดยแสงสีแดงที่เผาไหม้ในหัวใจอันบริสุทธิ์เธอคนนี้จะก้าวสู่โลกใหม่ไปทีละก้าวนี่ก็เป็นเนื้อเรื่องโดยย่อที่ปล่อยออกมานะครับส่วนต่อไปจะเป็นกำหนดฉายนะฮะกำหนดฉายภาค prologue นะครับจะฉายในวันที่ 14 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับส่วนเนื้อหาในซีรีส์นั้นจะเริ่ม on air ในเดือนตุลาคมครับทุกวันอาทิตย์เวลา 17 นาฬิกาหรือ 5 โมงเย็นข้อมูลถัดไปนะครับจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัวละครแล้วก็ mobile suit นะครับผมแล้วก็ผมก็จะทำการวิเคราะห์แล้วก็ใส่ความคิดเห็นส่วนตัวเข้าไปด้วยนะครับผมเพราะถ้าผมมาเล่าข้อมูลให้ฟังอย่างเดียวมันก็จะผิดคอนเซปต์รายการที่เป็นนินทากันดั้มนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะใส่ความคิดเห็นส่วนตัวเข้าไปด้วยใครที่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับตัวละครตัวแรกที่เราจะพูดถึงนะครับนั่นก็คือตัวหลักของเรานั่นเองนะฮะนั่นก็คือน้องซูเลต้าเมอร์คิวรีนะครับน้องเป็นนักเรียนปี 2 ในหลักสูตรนักบินที่ย้ายมาจากดาวพุธนะครับโดยนิสัยส่วนตัวของน้องนั้นทางข้อมูลที่ปล่อยออกมานะครับได้บอกว่าน้องเป็นคนขี้อายนะฮะในนินทากันดั้ม EP 1นะครับผมได้เดาว่าน้องอาจจะไม่ใช่นักบินนะฮะน้องอาจจะเป็นคนซ่านะครับแต่ตอนนี้นะฮะข้อมูลยืนยันแล้วนะครับว่าเรียนหลักสูตรนักบินก็น่าจะเป็นนักบินนั่นแหละฮะแล้วก็เป็นนักบินของ Aerial Gundam ครับผมก็ได้วิเคราะห์ Aerial Gundam ไปในนินทากันดั้ม EP 1 แล้วนะฮะถ้าใครอยากฟังก็ลองย้อนไปฟังดูได้นะครับ ตัวละครตัวที่ 2 ก็คือมิโอรินเรมแบนครับ เธอเป็นนักเรียนปี 2 เหมือนกับโซเลต้านะฮะ โดยเธอนั้นเป็นเลิศในหลักสูตรยุทธการครับ โดยเธอนั้นเป็นลูกสาวของเดลลิงเรมแบนนะฮะ ซึ่งคนคนนี้ก็เป็นประธานของเบเนริตกรุ๊ปแล้วก็เป็นประธานคณะกรรมการบริหารโรงเรียนนะฮะ ส่วนนิสัยส่วนตัวนั้นเธอไม่ค่อยถูกกับพ่อครับ ตัวเธอเองก็ไม่ได้มี mobile suit ประจำตัวนะฮะ เพราะเป็นฝ่ายยุทธการออกแนวไปทางบัญชาการมากกว่าคงจะประมาณนั้นนะฮะ ถ้าผมเดานะ ตัวละครตัวที่3นะครับเขาชื่อว่ากูเอลเจตเติร์กนะครับผมตัวที่ตัวเขานั้นนะฮะเป็นทายาทของบริษัทเครื่องจักรกลหนักเป็น1ใน 3 กิจการของเบเนริตกรุ๊ปนะครับตัวเขาเองนั้นเป็นนักบินปีที่ 3 ในหลักสูตรนักบินนะฮะนิสัยส่วนตัวเขานะครับข้อมูลได้บอกว่าเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนโมโหง่ายนะฮะและตัวเขาเองนะก็มั่นใจในฝีมือตัวเองสุดๆเลยฮะ mobile suit ของเขานะครับมีชื่อว่ากูเดแลนซ่านะครับผมถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะฮะเพราะว่าภาคนี้อ่านยากมากแต่ละตัวนะฮะก็ดีไซน์ mobile suit นะครับก็จะเป็นแบบตัวหนาๆนะตัวใหญ่นะก็เหมาะกับ character เขาดีนะที่เป็นคนอารมณ์ร้อนนะฮะก็ดูจากรูปก็รู้ครับว่าเป็น mobile suit ระยะประชิดครับ mobility อาจจะไม่สูงมากแต่ถ้าให้เดาก็คือมีพละกำลังสูงครับตัวละครตัวที่4นะครับมีชื่อว่าเอรันเซเลสนะครับเขาเป็นยอดนักบินที่ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทวิทยาการเพลนะครับซึ่งก็เป็น1ใน 3 กิจการของเบเนริตกรุ๊ปเหมือนกันตัวเขาเองเป็นนักบินปี 3 ครับผมแน่นอนว่าอยู่ในหลักสูตรนักบินนะฮะบุคลิกของเอรันนะครับมีบุคลิกที่เงียบขรึมนะฮะรักสันโดษไม่เปิดใจให้ใครง่ายๆนะครับแต่ว่าตัวเขานั้นถูกใจในตัวซูเลต้าครับ mobile suit ของเขานั้นน่าสนใจมากครับเพราะ mobile suit ของเขาเป็นกันดั้มนะฮะโดยกันดั้มตัวนี้นะครับมีชื่อว่าฟาแรกครับก็ดูแล้วก็ไม่มีทรงที่จะเป็นกันดั้มเลยนะฮะแต่ว่า <laughs> เห็นแล้วก็แบบว่ากันดั้มจริงเหรอวะแต่ก็นั่นแหละฮะมันก็มีความเท่อยู่คือมันเท่แหละมันเท่มากเลยนะฮะในความคิดผมอันนี้ไม่ได้พูดอวยนะก็คือเท่จริงแหละแต่แบบมาทรงตัวร้ายมากเลยอะแล้วก็แบบว่าแบบ อะไรวะตรงไหนมันคือความเป็นกันดั้มวะ <laughs> เอาฮะกันเขาบอกว่ากันดั้มก็กันดั้มครับแล้วก็มาถึงตัวละครตัวสุดท้ายนะครับที่ได้ปล่อยข้อมูลออกมานะฮะเขามีชื่อว่าเชดดิกเซเนลลี่ครับตัวเขานั้นเป็นลูกบุญธรรมของ CEO บริษัทป้องกันภัยแก๊สเรย์นะครับแล้วก็เป็นหนึ่งใน3กิจการของเบเนริตกรุ๊ปอีกแล้วนะฮะ1ใน3กิจการนะฮะอีกแล้วนะฮะโดยตัวเขานะครับเป็นนักบินปี3นะฮะแล้วก็มีฝีมือในการบริหารธุรกิจนะครับผมแล้วก็จะเป็นผู้สืบทอดธุรกิจของวงตระกูลในรุ่นต่อไปด้วยนะครับ mobile suit ของเขานะครับอ่านชื่อโคตรยากเลยนะฮะเพราะมันอ่านได้หลายแบบนะฮะก็เดี๋ยวผมจะขึ้นดูแล้วกันนะว่าใน Google มันอ่านว่าอะไรนะฮะ
Michaelis.
มิคาเอลิส
นั่นแหละฮะมิคาเอลิสครับก็ดูจากดีไซน์หุ่นแล้วเป็นดีไซน์หุ่นที่ค่อนข้างที่จะเท่มากนะฮะอันนี้บอกเลยว่าเท่จริงๆนะฮะไม่ได้แอบแซะเหมือนตัวก่อนนะฮะก็เป็นตัวที่เท่รองลงมาจาก Area Gundam เลยนะครับดีไซน์หุ่นก็ดูพิ้วนะฮะเดาไม่ออกเลยว่าจะมาทรงไหนนะฮะ และนี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับที่ได้ถูกปล่อยออกมาเพิ่มนะฮะโดยส่วนตัวผมนะครับหลังจากที่อ่านข้อมูลทั้งหมดแล้วนะฮะก็ดูแล้วน่าจะเป็นเหตุที่เกิดขึ้นในโรงเรียนนะครับก็เป็นนักเรียนปี 2 กับปี 3 นะฮะตัวละครหลักๆแล้วก็ตัวน้องเองนั้นเพิ่งจะย้ายมาเรียนครับก็เท่าที่ดูนั้นโปรไฟล์น้องนั้นค่อนข้างที่จะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรดูจะธรรมดาถ้าเทียบกับตัวละครตัวอื่นซึ่งก็แบบออกแนวเด็กเส้นอ่ะเป็นลูกคนนั้นลูกคนนี้มาจากบริษัทนี้เกี่ยวข้องกับโรงเรียนดูแล้วก็อารมณ์แบบว่าเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบ My Hero Academia ไหมแบบว่าเหตุเกิดขึ้นในโรงเรียนอันนั้นก็เป็นลูกของฮีโร่ชื่อดังคนนั้นอันนี้ก็เป็นลูกของอีตาคนนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะนี่ก็เหมือนกับลูกท่านหลานเธอฮะก็ดูแล้วน้องนางเอกเรานี่น่าจะแบบว่าลำบากลำบนน่าดูเลยนะฮะในเรื่องของ character design นะครับก็ถือว่าเป็นการดีไซน์ character ในแบบอนิเมะยุคใหม่นะครับก็โอเคค่อนข้าง modern ก็ไม่ได้ติดขัดอะไรนะฮะที่ตัวละครจะเป็นเด็กนะครับส่วนในเรื่องการออกแบบ mobile suit นั้นก็ผมอาจจะมีตะขิดตะขวงใจบางตัวประมาณนั้นนะฮะแต่ก็แบบก็ต้องรอดูอยู่ดีแหละเพราะว่าเราไม่สามารถวิจารณ์อะไรได้ตอนนี้นะฮะมันอาจจะแบบพอเป็นภาพนิ่งมันอาจจะดูแบบไม่เท่ไงแต่พอเป็นในอนิเมะแล้วมันอาจจะเท่มากก็ได้นะครับก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับผมก็อยากให้ทุกคนนะฮะรอชมภาคนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าใหม่มากนะครับในการที่แบบว่ามีตัวละครหลักเป็นผู้หญิงแล้วก็ดีไซน์หุ่นที่แปลกออกไปแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเป็นจักรวาลที่ทำแยกออกมาไม่ใช่จักรวาลหลักหรือจักรวาลที่เคยมีมานะฮะซึ่งน่าสนใจมากครับยังไงก็แล้วแต่นะครับผมขอวิเคราะห์ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะไม่อยากวิเคราะห์ไปมากกว่านี้เดี๋ยวจะมีดราม่าว่าเฮ้ยอนิเมะมันยังไม่ออกเลยทำไมถึงพูดแบบเป็นตุเป็นตะได้อะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าภาค prologue จะฉายในเดือนหน้าแล้วนะครับก็เดี๋ยวฉายมาก็จะมีนินทากันดั้มอีกตอนแน่นอนฮะที่เกี่ยวกับอนิเมะภาคนี้นะครับแล้วก็จะมีเกี่ยวกับอนิเมะภาคนี้ทีก็อาจจะเป็นช่วงตุลาเลยนะฮะก็พยายามจะทำคลิปแต่ละคลิปนะครับไม่ให้ซ้ำกันดั้มแต่ละภาคก็จะพยายามเปลี่ยนภาคไปเรื่อยๆนะฮะจะได้ไม่ซ้ำจำเจนะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ถ้าไม่เห็นด้วยกับที่ผมพูดมา ไม่เห็นด้วยกับที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะฮะ ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากรู้ก็คือ พวกคุณคาดหวังอะไรกับกันดั้มภาคนี้ครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากรู้มากสำหรับผมนั้นสิ่งที่คาดหวังก็คือ ผมอยากเห็นสงครามจริงๆครับ แต่ว่าก็คงอาจจะได้เห็นยากเพราะว่าในเรื่องมันเกี่ยวกับในแบบในโรงเรียนใน academy อะเนอะมันก็คงจะอาจจะยากไปนิดนึงเพราะว่าเด็กกับสงครามมันอาจจะไกลกันแต่ว่าบางภาคก็ยังเป็นเด็กแต่ก็มีสงครามจริงๆนะยังไงก็แล้วแต่ครับผมขอจบนินทากันดั้ม EP นี้แต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูเป็นคลิปแรกนะครับผมยังมีนินทากันดั้มอีกหลายคลิปให้ดูนะฮะแล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้ที่กดติดตามทั้งใหม่และเก่านะครับสำหรับใครที่มีความเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะฮะยังไงผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับเจอกัน EP หน้าครับบ๊ายบาย